จิรายุครับ
ครับขออนุญาตพาดพิงครับท่านประธานครับสมชายครับ
ท่านประธานจิรายุครับสลับกันมาฝั่งนี้บ้างครับท่านประธานครับฝั่งนู้นครับ
ท่านสมชายผมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ ท่านสมชายครับขอพาดพิง
ครับ
ผมแก้ตัวแทนก็ได้นะ เพราะว่า
ครับขออนุญาตท่านจิรยุทธ์สักครู่ครับพอดีท่านขออภัยท่านชินวรนะครับที่บังเอิญต้องชี้แจงนิดเดียวครับท่านท่านพาดพิง ขอบขอบคุณท่านท่านชินวรนะครับที่ช่วยผลักดันนำร่างพระราชบัญญัติ ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพ สื่อมวลชนเข้ามา แต่ผมที่ผมเรียนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าข้อเสนอของท่านตวงเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญหรือขัดข้อบังคับแต่ผมกราบเรียนว่า ผมกับท่านชินวรหรือทุกท่านเนี่ยตรงกันนะครับที่อยากเห็นร่างพระราชบัญญัติการศึกษาเต็มร่างแบบปฏิรูปเนี่ยเข้ามา ผมมีคำถามครับว่า ทำไมไม่นำร่างพระราชบัญญัติปฏิรูปการศึกษาเข้ามาพิจารณาในวันนี้ อาจจะได้อีก สามถึงสี่สิบ มาตราเลยครับแล้ววันพรุ่งนี้นะครับร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานสื่อมวลชนที่รออยู่เนี่ยครับท่านเข้าพรุ่งนี้เช้าเลยครับต่อด้วยรัฐธรรมนูญ เป็นวาระพิเศษ แยกสองวันวันที่หนึ่งคือวันนี้ พระราชบัญญัติปฏิรูปการศึกษา พรุ่งนี้ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมจริยธรรมและก็ต่อด้วยรัฐธรรมนูญ จะประชุมกันตีสองตีสามผมก็รอได้ครับ นี่คือสิ่งที่มันถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสนอผมคือท่านประธานบรรจุระเบียบวาระไปแล้วคือตามข้อสิบห้าข้อบังคับรัฐสภา แล้วเป็นวาระค้างพิจารณาอยู่ในวาระสองสามที่จะเสร็จ ก็จึงเรียกร้องว่าให้นำร่างพระราชบัญญัติปฏิรูปการศึกษาเข้า ในวันนี้ที่ท่านตวงเสนอญัตติเนี่ย ส่วนร่างพระราชบัญญัติจริยธรรมและ ร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นวาระพิเศษพิจารณาในวันพรุ่งนี้ ครับอันนี้เรียนชี้แจงเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าอยากได้ทั้งสองอย่างครับแล้วเราทำได้โดยสภาร่วมกันไม่ได้ขัดแต่ว่าในเรื่อง ของคราวที่แล้วเนี่ยมันขาดหายไปเนี่ยอันนั้นขัดจริงๆครับขอบพระคุณครับท่านประธาน